ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะ ไม่การันตีนะ จะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา รอบ4หน่อยนะกิจพี่ปกติ VIP แต่ว่าเราไม่รู้ว่า เฉพาะกิจออกอะไรนะคนเราแต่มีแต่งายผลแต่3น้อยนะ นะได้อยู่นะคะทุกคน มารอบต่อไปกันเลยนะคะ รอบต่อไปกันเลยสำหรับ4นอยกิจพีปกติ VIP นะทุกคน ถ้าเปิดแฟลชจะได้ไหม มันก็ไม่เห็นมากขึ้นเท่าไหร่นะ ไม่ได้ วันนี้ได้180นะคะ แต่ว่าเราเลือกอันนี้ นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ18นี่อาจจะเป็น78ก็เป็นได้นะคะทุกคน วันนี้ช่วงนี้เราจะให้วินแค่5ตัวพอ มาก็คือมาทุกคน วิน6ตัวมันเยอะเกินไปค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็จะไม่ใส่6ตัวให้นะ จะใส่แค่5ตัวเท่านั้นค่ะ เพราะเราเจาะให้แล้วนะฮะ ส่วนมากเราชอบเล็กเจาะนะทุกคน เราไม่ชอบวิน วินคือหมายความว่า ให้ทุกคนอะไปวินแบบ คือเหมือนแบบว่าอยากได้3ตัวอะไรเงี้ย ทุกคนก็ไปวินได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราว่า2ตัวก็โอเคแล้วนะ เบิ้ลนะฮะ เบิ้ลตามตารางค่ะ ย้ำคำเดิมค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ชัดเจนอยู่นะทุกคน ทุกคนต้องดูให้จบนะคะ มันจะได้ ครบเด้อ นะจ๊ะนี่นะครับ สี่นอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะทุกคน เด่น36ค่ะ เด่น3กับ6 32 36 39 62 65 69นะคะ32 36 39 62 65 69นะ นะคะนี่ นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคนชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะชอบวินไปวินชอบเจาะไปเจาะชอบวิ่งรูดไปวิ่งรูดค่ะไม่ชอบผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ